สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหนองหมาก ตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่อง จังหวัดโคราชครับ นี่แหละพี่น้องที่พักเฮามื้อแลงนะครับผม พักแรมหนึ่งคืนนะครับคืนนี้ นอนอยู่ใกล้ๆกับนี่เลย บ่เป็นหยังครับ เฮานอนได้ทุกหม่องทุกบ่อน
ผีอ้วนดิ
ศาลาพักญาติครับพี่น้อง
กินไหม น้อยหน่าลูกเล็ก
โอ้ย กลัวครูไม่อิ่ม กินเลยครับ ถ้ามีหลายผมสิกินนำอยู่ เออ อิหยังล่ะ อ้ายตามไปเชียร์หน้ามน สาวอิเล็กโทน
มีแต่ขี้ต้ม
บ้านดงพงไพร
มีทางเงินสิไปแต่บ่มีขี้ต้ม
โอ้ย มันเป็นดินแบบนี้ มันอยู่เทิงภูเขา มันก็มีแต่แนวนี้ล่ะ สิย่างไปทางไหนนี่ คือบ่ย่างไปนี่ มันจั่งใกล้
มีร้านค้ามีอีหยังบ่นี่
เดินไปครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
ออกถนนตรงไป อย่าเลี้ยวซ้ายนะ ตรงไปตรงนี้
ครับ
กิโล เอาไปคุยกันหน่อย
นานมีอยู่ ครึ่งกิโลบ่ไกล
ไม่ไกลหรอก หน้านิดเดินไหวอยู่ จะไปร้านค้า
ร้านค้าเดินมาเนี่ย 200 เมตรเนี่ย
นี่ ผู้หนึ่งว่า 200 เมตร ผู้หนึ่งว่า
ผมบอกครึ่งกิโล
เฮ้ย มันไกล เราต้องบอกว่า 200 เมตร
ร้านกับข้าวอยู่ที่ซ้ายมือ ประมาณ 500 เมตร
200
200 เหรอ
เออ ถ้า 500 มันจะปาด 200 นี่ นี่ เดี๋ยวไปว่าพุ่น นี่ เนี่ย เออ มันยังมีแห้งนะ อันนั้นพุ่น ไปอย่างงานในพุ่น นั่นว่าความไกล เออ วันนี้เนี่ย ตัวจะขวางไว้
ไปละกี่ตัวไงลูก
ไม่ติดหรอ
แม่นค่ะ ตัวกับตัวจะคนศรีสะเกษ
เออ ศรีสะเกษ เออ เออ ตามนั้นล่ะ
ตัวหนูบ่ได้ดอก
เออ
หนูบ่ได้อยู่อุทุมพร
เดี๋ยว ตัวนั้นเป็นบางคนนั่นวะ
แม่น หนูบ่ได้อยู่อุทุมพร
บ่ได้ตัวศรีสะเกษน่ะ เขามาตั๋ว เขามาตั๋ว
แล้ว
ฮะ
ชีวิตเคยอยู่อุทุมพรเหรอ
ฟังเด้อ ฟังเด้อค่ะ
แจ็คตลาดบ่
บ่ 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 นะ ตลาดเรียกพิเศษเลย
จะเล่าอะไรวะ มันอยู่สองรูเอง พี่สองจะไปไหน
ค่ะ รู้สึกไปกินข้าว
พี่สองจะไปไหน จะไปไหน
อยากไปใส่ก่อนก็ได้ ไปแล้วแต่ บรรยากาศในวัดนะครับผม มีแต่ภูเขาล้อมรอบนะครับ วัดหนองหมาก <coughs> ลมเย็นๆ เย็นเบิดมื้อ บ่มีฮ้อนล่ะครับพี่น้อง อยู่เทิงภูเขาปานนี้ ย่างขึ้นโนนเด้บาด
โอ้โห
ต้องทำใจ เพราะว่ามันอยู่เทิงภูเขา
บ่ไปได้บ่ล่ะ
นี่ครับผม ป้าย โอ้ ป้ายอันโฆษณาเพิ่นติดไว้ตั้งแต่ยามใดน้อนี่เนาะ ฮึบ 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 ร้านค้าหรือว่า ร้านค้าธรรมดาหรือว่าเป็นร้านอาหาร เพิ่นว่าว่างั้น
เห็นแต่กะเทยเฒ่ายืนอยู่เพิ่นโบกมืออยู่นี่นะ
ไผ พี่เบิร์ดบ่ เออ ไคอยู่ ถ้ามันมีร้านมีเรือน
ก็บ่ไกลดอก คันส่ำนี้นะ
บ่ไกล
ประมาณ 500 เมตรเว้ย ผู้ใดสิอยากไปดอก ย่างขึ้นภูเขา
บ่ 500 ดอก ประมาณ 300 เกือบๆ 300 แล้วมั้ง โอ้ บักหุ่งมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ว่ะ แต่ว่าลมดีคัก แบบสุดยอด โอ้ มันคืออิหยังนี่ เฮือนคนรวยเด้นี่ เบิ่งติล่ะรถ พู้นน่ะ มีเบิดสู่สิ่งสู่อย่าง รถ 10 ล้อ รถไถ รถคีบ รถปิกอัพ รถเก๋ง พู้น บักหลายคันเลย
พี่แดงมาสู่ห้องบ่ล่ะ เข้าใจค่ะ นี่บ่
แม่ ขอบคุณมึงหลาย
ที่นี่แหละมันต้องไปกินข้าวคั่วดอกเกรงใจเพิ่น อิหยังกระเทย
อันนี้นั่นเด้บักเขียบ ครูเอเลาซื้อไปแต่นี่ตั่วหนิ
เอ้ยมันบ่สุก
บ่สุกก็เอาไปบ่มเอาแหล้วเนาะ
เอ้ย
อาหารตามสั่ง
อร่อยบ่ค่ะ เอามาพอแต่กระเทยเฒ่าแท้ มันไม่สุกอ่ะมันไม่สุกมันไม่
เออทำไมชอบพูดคำหยาบ
อืม
ตายแล้วเป็นทั้งศิลปิน
โอ้ย
ต้องโฟกัสหรือยังด้วยนะ
ไม่
ไม่โฟกัสเลยเหรอ
ไม่
กินไหมกินเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นยัง
กล้วยกวน
เกิดไม่ทัน
เรียกว่า
โอ้หน่วยงามแท้วะ แต่มันหั้นบ่สุก
ไป สั่งอาหารก่อน
เอ้า ก็ไปติล่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ อ้าวให้ถ่ายอย่าเพิ่งพูดนะ
มะเขียบ
บักโนงนิ้งโนง
ฮะ
ไม่ใช่เขาไม่เรียกน้อยหนานะ อ้าวถามเนี่ย
อันนี้
เขาไม่ใช่เรียกน้อยหนานะไม่ใช่เรียก เขาไม่ใช่เรียกน้อยหนา
อันนี้ภาษาโคราชเหรอครับ
ไม่ถามแม่เขาเรียกอะไร ไม่ใช่น้อยหนาเขาเรียกภาษาอะไรนะนิ้งโหนงไง
นิ้งโหน่ง
เออ
บันไดงู
เขาเขียนไว้ข้างทางปากช่องนะข้างทางอะ
อ๋อ นิ้งโหน่ง
ลูกเต่า
ถ้าเป็นบ้านผมเขาเอิ้นบักเขียบ
อันนี้นิ้งโหนง
ซื้อยังเช้าหนูฉันบันไดงู
นิ้งโหน่งว่าติ
เราผู้ใดสิตกก็ตก
เพิ่งรู้นะเนี่ย
ลิ้นหัวโลก
นิ้งโหน่งนิ้งโหน่ง เดี๋ยวไป สั่งอาหารกินก่อนครับ นิ้งโหน่งนิ้งโหน่ง
ไอ้ดันมันงานเนาะ
บ่สุกแม่
หน่วยงามอยู่แต่มันบ่สุก ถ้าเราบ่ซื้อไปบ่มไว้
กินหยัง
มันมีหยังล่ะ
มีกะเพราหมูกะเพราเนื้อที่เฮ็ดได้ตอนนี้แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว
กระเพราเนื้อ
แม่ล่ะ
เดี๋ยวจั่งโทรถามเพิ่น
ครับ
มีอยู่นี่มีใส่กล่องบ่ครับ
ใส่กล่องได้อยู่ครับ
เออ
เอาไปเลยครับ พ่อหนูก็เอาใส่กล่อง
เอาเนื้อไปให้แม่บ่
นี่แหละสิกินกะเพราเนื้อนี่
แล้วแม่ล่ะ
บ่รู้จั่งโทรถามเลา
สิกินอยู่นี่บ่
กินอยู่นี่
เขาไม่ทำกับข้าวเลี้ยงไงกับวัดอ่ะ
มีอยู่นะครับ
อ๋อ เพราะว่าเขาไม่ทำเลี้ยงครับ
เห็นว่ามีส้มตำ มีไข่เจียวบ่
เอากะเพราเนื้อหนึ่ง แล้วก็กะเพราหมูหนึ่งค่ะ ใส่จานค่ะ ไข่ดาวด้วยนะคะ
ถ้าเลาบ่รับแสดงว่าเลาถ่ายคลิป เดี๋ยวจั่งโทร ฮู้บ่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าเอิ้นบักเขียบว่าหยัง
ฮอดเซเว่นก็บ่เอิ้นเฮาลงเซเว่นเด้
เอ้า ก็ลงอยู่บ่แม่นบ่
ก็บ่ มื้ออื่นก็คือสิบ่ได้ลงดอก
เอ้า เอ้า จุดพลุเสย
โอ้ย
เลาถ่ายคลิป เอ้า ถ่าจักคราวจั่งโทร
บ่ได้โทร บ่ได้โทร คนละคน
บ่ นิ้งโหน่ง นิ้งโหน่ง ได้ภาษา ได้คำใหม่แล้ว นิ้งโหน่ง เอาละครับผม วันนี้พักแรม 1 คืนครับ